ประเด็นเรื่องไทยกัมพูชานี่หลายท่านก็เกาะติดนะคะ รวมไปถึงแฟนเพจอย่างไทยอาร์มฟอร์สนี่เขาก็จะมีการเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ อย่างเมื่อวานก็มีข่าวว่าทางกองทัพบกได้มีการรับมอบ
ครับ
จรวดหลายลำกล้อง แล้วก็พวกรถยิงจรวดมาจากสถาบันป้องกันประเทศด้วยนะคะ เขี้ยวเล็บกองทัพณตอนนี้ถ้าจะต้องมีการรบจริงอย่างที่อาจารย์ปณิธานวิเคราะห์เอาไว้ช่วงแรกว่าโอกาสสงครามเต็มรูปแบบก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นเขี้ยวเล็บกองทัพของเราพร้อมแค่ไหนนะคะ ช่วงนี้เราจะพูดคุยกับแอดมินเพจไทยอาร์มฟอร์สคุณอนัญโยกอสกุลตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอนันต์โยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็โอ้เพจนี้นี่คนตามเยอะทีเดียวนะ
ค่ะเอเมื่อวานได้
เมื่อวานยังไงน้องเหมียว
<laughs> เมื่อเมื่อวานคุณอนัญโยได้ได้ไปงานที่มีการส่งมอบพวกอาวุธจากทางสถาบันป้องกันประเทศให้กองทัพบกไหมคะ
ไปครับผมไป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 ดูเหมือนกันครับผมใช่
อ๋อเหรอ เออน่าสนใจไหมคะ
ก็โอเคนะคือจริงๆแล้วเนี่ยจรวดที่ส่งมอบมีอยู่สองแบบนะฮะแล้วก็มีปืนใหญ่แบบหนึ่งแต่ว่าปืนใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยเป็นการส่งมอบให้หน่วยฝึกศึกษาก็น่าน่าจะไม่ได้เอาไปใช้จริงใช้ใช้สำหรับฝึกแต่ว่าจรวดสองแบบเนี่ยหนึ่งแบบจริงๆมันก็ถูกใช้ไปแล้วรอบที่แล้วฮะก็คือจรวดชื่อ
สองแบบ
ดี ที ไอ หนึ่ง จี แล้วก็แล้วก็อีกจรวดแบบหนึ่งชื่อ ดี สิบเอ็ด เอ ซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้ยังยังไม่ได้ส่งมอบให้ประจำการก็ก็ถือว่าส่งมอบให้ประจำการทั้งหมด
อืม
เมื่อเมื่อวานนี้นะฮะ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าจำนวนมันอาจจะยังไม่ได้เยอะนักรวมถึงลูกจรวดอะไรก็อาจจะยังไม่ได้เยอะนักอะไรมาเนี้ยมันก็เป็นโครงการที่เขาเคยทำมาเป็นสิบปีแล้วแหละแต่ก็มันก็ยังมีความล่าช้าหรือการพัฒนาอะไรแต่ว่าพอรอบที่ผ่านมาในการปะทะพอมีการใช้งานจริงมันก็เหมือนการสร้างความมั่นใจให้กับ
ครับ
ผู้ใช้เขาก็เลยรับมอบไปประจำการครับ
ค่ะเอ๊ะสรุป
อืม
ดี ที ไอ หนึ่ง จี เราเราเคยใช้ไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับรอบรอบรอบการปะทะรอบที่แล้วเอาเอาเอามาใช้ตั้งใช้เอามาใช้ตั้งแต่ยังไม่ได้ส่งมอบเป็นทางการเลยเพราะว่าตอนนั้นก็มีมีเหมือนกับว่าเรามีของอะไรก็เอามาใช้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืม
หลายลำกล้องมันกี่ลำกล้องฮะคุณอนันโย
คำว่าจรวดหลายลำกล้องคือมันมันก็ต้องมีหลายลำกล้องแต่ในกรณีนี้มันมีแค่สี่เพียงแต่ว่ามันมันถ้าถ้าจรวดที่ชื่อว่า
แค่สี่
ดี ที ไอ หนึ่ง จี จะมีสี่ลำกล้องแต่ว่าถ้าเป็นจรวดที่ชื่อ
อ่า
ดี สิบเอ็ด เอ เนี่ยมันจะเป็นลำกล้องมันจะเปลี่ยนได้มันจะมีตั้งแต่จรวดขนาดเล็กสี่สิบลำกล้องจนถึง
ครับ
จรวดขนาดใหญ่อาจจะแค่สองลำกล้องอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ขนาดต่างกันพิสัยยิงต่างกันประสิทธิภาพต่างกันครับผม
ไออันนี้หรือเปล่าคะที่ว่าเราไปทดสอบที่จีนแล้วยิงได้ไกลหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
อันที่ไปทดสอบที่จีนจะเป็นชื่อว่า ดี ที ไอ หนึ่ง จี เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่จัดหามาจากจีนส่วน ดี สิบเอ็ด เอ เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่จัดหามาจากอิสราเอลครับ
อืม
ไอ้ที่เราใช้แล้วนี่คือ
คือ ดี ไอ หนึ่ง จี ครับผม
อ๋อดี ที ไอ หนึ่ง จี อ๋อ ถ้าเทียบกับกัมพูชาล่ะคะคุณอนัญโย
ใช่
ถ้าเทียบกับกัมพูชาตอนนี้อาวุธฝั่งกัมพูชามีอะไรที่น่ากลัวไหมฝั่งเราจะไม่บอกเยอะว่าเรามีอะไรบ้างอะ
ถ้าถ้าเราจะคุ้นๆนะกับจรวดที่ชื่อว่า พี เอช แอล ศูนย์สาม ก็คืออันนี้ก็จะคล้ายๆกันจรวดกัมพูชา พี เอช แอล ศูนย์สาม ระยะยิงไกลสุดก็หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะฮะซึ่งหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเนี่ย
ครับ
มัน มันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลบางส่วนอ่ะบอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรของกัมพูชามันอาจจะยิงไม่ถึงจริงก็ได้เพราะว่ากัมพูชาอาจจะได้ พี เอช แอล ศูนย์สาม รุ่นเก่าที่ยิงจรวดได้แค่เจ็ดสิบกิโลเมตรแล้วก็ไม่นำวิถี ซึ่งถ้าซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้ไกลเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่ารอบที่ผ่านมากัมพูชาไม่ได้ใช้จรวดแบบนี้เลยครับมีแต่ขับรถวิ่งไปวิ่งมา
เออใช่
อืม
ซึ่งก็ ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันก็อาจจะมีหลายเหตุผลที่พอเดากันได้แต่ว่าแต่ว่าเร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 าใช้ ดี หนึ่ง จี ไปแล้วบางส่วน ครับผม
อืมของเราเนี่ยกี่กิโลเมตรฮะ
เอ่อถ้ายิงไกลสุดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับแต่เป็นแบบเป็นแบบนำวิถีด้วยคำว่า
แม่น
อ๋อ
นำวิถีใช่ก็คือจะมีความแม่นยำเขาเรียกว่าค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 วามแม่นยำเนี่ยถ้าถ้าวัดกันก็คือว่าจากหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยมันจะตกห่างเป้าหมายที่ต้องการเอ่อไม่กี่เมตรเพราะว่ามันจะมันจะมีครีบบนจรวดเนี่ยที่คอยปรับทิศทางได้ระหว่างที่จรวดมันบิน
ค่ะ
อืม
เออในฐานะที่คุณอนัญโยเป็นเจ้าของเพจไทยอาร์มฟอร์สซึ่งก็เกาะติดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะคือคิดว่าฝั่งกัมพูชานอกจากเจ้าตัว พี เอส แอล ศูนย์สาม ที่ยิงได้ไกลสูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรแล้วเนี่ย มีอาวุธอะไรที่กัมพูชาอาจจะซ่องสุมเอาไว้หรือว่าเก็บเอาไว้เป็นไม้เด็ดที่เราต้องระวังอีกไหมคะ
จริงๆมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งซึ่งเรารอบที่เราก็กังวลมากนะเพราะว่าเป็นจรวดจากพื้นสู่อากาศชื่อว่า
ครับ
เคเอสหนึ่งซี
เค เอส วันซี
ใช่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าที่ผ่านมารอบที่แล้วยังไม่ได้ใช้เลยซึ่งซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรครับเดาเดาได้ทั้งเออจรวดใหม่ยังใช้ไม่ได้เพราะมันเป็นของมือสองที่จีนเขายกให้กัมพูชาฟรี
อ๋อ ยังไม่ได้ใช้
หรือ กัมพูชาอาจจะยังไม่ชำนาญเพราะว่ากัมพูชาเพิ่งได้รับมอบมาสักสองสามปีนี้เอง หรือแม้แต่กัมพูชาอาจจะไม่ได้เอามาไว้ที่แนวหน้าแต่อาจจะเอากลับไปที่พนมเปญเพื่อป้องกันป้องกันพนมเปญหรือป้องกันบ้านสีชมพูของฮุนเซนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันก็มีข่าวมันก็เพราะมันมีข่าวลือในอินเทอร์เน็ตว่าเดี๋ยวไทยจะส่ง F สิบหก ไปทิ้งระเบิดนะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเชื่อก็ได้ซึ่งซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่ได้ไม่ได้ถูกใช้เลยแล้วก็เราก็ไม่พบเห็นการใช้งานจรวดแบบนี้หรือว่าการวางกำลังจรวดแบบนี้เนี่ยในแนวหน้าสักเท่าไหร่
อืม ฮะ
ไอ้เจ้า เค เอส วัน ซี นี้หรือเปล่าคะที่สามารถสอยเครื่องบินรบได้ที่ฝั่งกัมพูชาเขาขู่
ใช่ครับใช่ก็ระยะยิงจะราวห้าสิบกิโลเมตรซึ่งจริงมันก็เป็นจรวดที่มีขีดความสามารถค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ มีระบบตรวจจับที่ที่ค่อนข้างใช้ได้เลยแหละ แต่ในเรื่องหนึ่งก็คืออย่างอย่างที่บอกไปก็คือว่าไม่พบเห็นการใช้หรือว่าไม่ค่อยพบเห็นสัญญาณที่มันจะ ส่งออกมาที่ที่เราจะตรวจพบได้นะอีกข้อหนึ่งก็คือว่าจริงๆมันก็เหมือนความโชคดีความโชคร้ายโชคร้ายและความโชคดีคือว่ากองทัพอากาศก็มีจรวดแบบนี้รุ่นเดียวกันเลยใช้งานอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งระบบเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยกองทัพอากาศก็พอจะรู้ขีดความสามารถหรือประสิทธิภาพของจรวดแบบนี้อยู่ว่า
ครับ
ว่ามันทำงานยังไงมีคลื่นความถี่ยังไงต้องหลบหลีกยังไง มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลนัก ถ้าถ้าถ้าพูดในมุมว่าเราค่อนข้างรู้จักระบบจรวดนี้ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ
รอบที่แล้วที่ว่า พี เอช เอ็น ศูนย์สาม นี่ ทำไมขับไปขับมาไม่ยิงสักทีคุณอนาลโยวิเคราะห์ว่ายังไงฮะเพราะอะไร
คือมีมีข่าวมีข่าวที่หลายๆคนพยายามจะวิเคราะห์นะหนึ่งในข่าวลือที่เราชอบพูดกันก็คือว่าเออจีนไม่ให้โค้ดในการยิง
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีโค้ดแบบนี้จริงหรือเปล่าเพราะว่าปกติเพื่อจรวดแบบนี้มันไม่ใช่คือมันเหมือนกับว่ามันสามารถทำงานได้เลยมันไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อกดโค้ดอ่ะแต่แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้โค้ดจริงเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจีนไม่ให้โค้ดเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
มันก็มีมุมหนึ่งว่าเราอาจจะไปดำเนินการทางการทูตขอให้จีนไม่อนุญาตให้กัมพูชาใช้จรวดแบบนี้หลังจากที่กัมพูชาเนี่ยใช้จรวดระยะสั้นกว่าแล้วก็มีความแม่นยำต่ำกว่าอย่างพวกตระกูล บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยในวันแรกของสงครามแล้วก็ยิงใส่แต่โรงพยาบาลแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นของไทยนะเราก็อาจจะไปกดดันจีนก็ได้เป็นเป็นข่าวที่หนึ่งข่าวที่สองก็คือว่าจรวดมันอาจจะติดเงื่อนไขบางอย่างที่อาอาจจะไม่เหมาะสมในการใช้งานเพราะว่าที่ที่บอกไปก็คือว่ามีการคาดการณ์ว่าที่เรากลัวว่า
ครับ
พี ห้าศูนย์สาม เนี่ยยิงได้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรแล้วเป็นแบบนำวิถีด้วยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้มันอาจจะยิงแค่เป็นเป็นรุ่นที่ยิงแค่เจ็ดสิบกิโลเมตรแล้วก็ไม่นำวิถีซึ่งพอไม่นำวิถีเนี่ยแล้ววัดเจ็ดสิบกิโลเมตรเนี่ย
อืม
มันสามารถคลาดเคลื่อนได้เกือบเกือบกิโลเลยด้วยซ้ำนั่น
อื ม
นั่นหมายความว่าถ้าจะยิงที่อนุสาวรีย์อ่ะมันอาจจะไปตกแถวสยามสแควร์เลยก็ได้
อ้าว
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันพอพอเป็นความความแม่นยำมันต่ำมากแบบเนี้ย
อ๋อ
กัมพูชาก็อาจจะไม่กล้าไม่กล้าใช้เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ตกในที่ที่ต้องการไปตกในที่พลเรือนมันก็สร้างเงื่อนไขสร้างข้ออ้างให้ไทยได้มากขึ้นอีกอันนี้ก็เป็นเป็นการคาดการณ์สองมุมซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ทราบเหตุผลครับผม
ครับ อืม
แต่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่นำวิถีกัมพูชายังกล้ายิงเลยนะคะ
เลยพลาดเป้าเยอะ <laughs>
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นจรวดที่ไม่นำวิถีแต่เขาออกแบบไปให้ทำลายเป็นพื้นที่ซึ่งการทำลายเป็นพื้นที่เนี่ยหมายความว่ามันอาจจะไม่ต้องแม่นมากแต่ว่ามันต้องการทำลายพื้นที่กว้างๆเช่นพวกฐานทัพใหญ่ๆหรือว่าสนามบินหรืออะไรพวกเนี้ยมันมันเป็นที่ที่กว้างๆลงตรงไหนมันก็ก็ถือว่าลงเป้าหมายเพียงแต่ปัญหาของกัมพูชาคือกัมพูชาถ้าพูดตรงๆกัมพูชาใช้จรวดแบบนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ครับ
คือแทนที่จะยิงทีเดียวสี่สิบนัดหนึ่งคันเนี่ยกัมพูชาจะยิงทีละสองสามนัด
อืม
แล้วกัมพูชาก็ไม่ค่อยเลือกเป้าหมายเป้าหมายถ้าเกิดเขาเจอเป้าหมายทางทหารหรือว่าเป้าหมายที่ใกล้แหล่งชุมชนเนี่ยกัมพูชาก็ยังยิงทำให้ความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถที่จะไปกระทบกับเป้าหมายที่เป็นพลเรือนได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของกฎการปะทะหรือเป็นเรื่องของขีดความสามารถในการปฏิบัติงานของกัมพูชาที่ถ้าพูดลงมันก็คือต่ำกว่ามาตรฐานของของระดับนานาชาตินะฮะเพราะว่าถ้าปกติเนี่ยถ้าจรวดที่ไม่มีความแม่นยำเนี่ยเขาจะไม่ยิงเป้าหมายที่ใกล้กับพลเรือนหรือเป้าหมายที่มีความเสี่ยงที่พลเรือนเนี่ยจะได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ซึ่งในกรณีอย่างกรณีที่ยิงลงเซเว่นอีเลฟเว่นที่ปั๊มน้ำมันอันนี้ชัดเจนมากว่าเป็นความพยายามในการ ตั้งใจยิงแล้วก็
อืม
เป็นความพยายามในการยิงเป้าหมายซึ่ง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 รอบๆเนี่ยแทบไม่มีเป้าหมายของทหารเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชี้ได้ว่ากัมพูชาไม่ค่อยสนใจเรื่องจริยธรรมหรือการใช้งานอาวุธแบบถูกต้องตามมาตรฐานสากลสักเท่าไหร่ครับ
อยากให้พูดถึง อาอากาศยานไร้คนขับโดรนนิดหนึ่งคุณอนาโยเป็นยังไงเห็นว่ากัมพูชาซ่องสุมไว้เยอะยังไงฮะ
อันนี้เป็นเรื่องกลับกันเลยก็คือว่าเอ่อเท่าที่มีข่าวหรือเท่าที่เท่าที่มีข้อมูลเนี่ยกัมพูชาค่อนข้างมีโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่ไหม
แล้วก็มีมีการจัดหามาทั้งจาก ที่เราแหล่งแหล่งที่เราทราบอย่างจีนหรือว่า
ครับ
มีข่าวเหมือนกันว่า ทางฝั่งไทยเนี่ยตรวจตรวจสอบเป้าหมายที่เป็นอากาศยานไร้คนขับจากรัสเซียได้จากในในในกัมพูชาซึ่งวันสุดท้ายของการปะทะรอบที่แล้วเนี่ยก็มีการใช้อากาศยานเป็นกามิกาเซ่โดรนนะครับเป็นโดรนฆ่าตัวตายแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพอหลังการปะทะเนี่ยเราก็พบระบบทั้งโดรนแล้วก็ระบบ anti-drone ก็คือระบบที่ต่อต้านโดรนเนี่ยที่ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยวางในแนวหน้าตามแนวชายแดนไทยค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งเป็นระบบที่ ที่ที่ที่ดีอ่ะที่ที่มาจากจีนก็เลยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นกลุ่มจีนเทาหรือกลุ่มสแกมเมอร์เนี่ยเหมือนกับสมประโยชน์กับกับ ฮุนเซนช่วยจัดหามาอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ต้องบอกได้เลยว่ากัมพูชามีของค่อนข้างดีพอสมควรแล้วก็จัดหาได้ค่อนข้างรวดเร็วโดยใช้งบประมาณซึ่งเราก็ไม่รู้มาจากไหนแต่ว่าเราก็คาดการณ์ได้ว่าน่าจะเป็นเงินสีเทาแถวๆนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังครับ
เห็นว่าเป็นหมื่นๆตัวเหรอยังไงตัวเลขนี่ไม่แน่ใจ
ตัวเลขตัวเลขยังไม่ชัดเจนนะแต่ว่าถ้าจะเป็นหมื่นตัวก็อาจจะไม่แปลกนะ ขอพูดอย่างนี้ดีกว่าเรายังเราเรายังตามหาตัวเลขกันอยู่รวมถึงพยายาม วิเคราะห์อยู่ว่าจะเป็นอากาศยานไร้นักบินไร้คนขับแบบไหนอะไรยังไงเป็นต้นแต่ว่า จริงๆเป็นเรื่องน่าห่วงพอสมควรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอากาศยานไร้คนขับแบบนี้มันจะถูกปล่อยที่ไหนแล้วมันจะเข้ามาที่ไหนได้บ้างถ้าสมมติกัมพูชาส่งหน่วยแทรกซึมเข้ามานะนั่งรถเข้ามาจนถึง นครราชสีมาแล้วก็แอบปล่อยโดรนแถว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 กลางเมืองแล้วก็เอาโดรนเนี่ยบินไปที่กองบินหนึ่งที่นครราชสีมาแล้วพุ่งใส่ F สิบหก ที่จอดอยู่บนพื้นดินอันนี้สร้างความเสียหายได้เยอะมากเลยซึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไทยต้องจำเป็นต้องเตรียมการรับมือแล้วก็ ทั้งทั้งการจัดหาระบบที่มีขีดความสามารถในการรับมือได้รวมถึงการพัฒนายุทธวิธีในการรับมือครับอันนี้ก็
ครับ
ค่ะ
เป็นโจทย์ค่อนข้างยากพอสมควร
ซึ่งช่วงที่ผ่านมานี่กองบินหนึ่งนี่ตรวจพบโดรนบ่อยด้วยนะคะ
อืม
ตรงนี้น่าสนใจ ทีนี้พูดถึง F สิบหก เมื่อกี้นี้ที่คุณอนันโยบอก มันมีข่าว อินฟูบางคนออกมาปั่นกระแสข่าวว่ากัมพูชาจะซื้อเครื่องบิน F สิบหก ตรงนี้คุณอนันโย มีข้อมูลอะไรบ้างไหมคะ
ผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นข่าวข่าวปล่อยมากกว่าเพราะว่า ความเป็นจริงต่ำมากนะครับเนื่องจากประการแรกเลยก็คือเนี่ยเอ่อถ้าถ้าดูว่างบประมาณทางทหารของกัมพูชาเนี่ย ปีหนึ่งราวๆห้าร้อยล้านเหรียญ แต่ถ้ามาดูงบจัดหากริพเพนของไทยซึ่งเพิ่งซื้อไปแค่สี่ลำเนี่ย
ค่ะ
ก็คืองบก็คือพอๆกับงบประมาณทางทหารของกัมพูชาทั้งทั้งทั้งปีครับ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย ไม่ไม่คิดว่ากัมพูชาจะมีขีดความสามารถในการจัดหาได้อันนี้เป็นประเด็นที่ประเด็นแรกเลยก็คือด้วยจำนวนเงินมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วประเด็นที่สองก็คือว่าการซื้อเครื่องบินรบเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเดินไปซื้อแล้วกลับมาแล้วใช้ได้เลยมันจะต้องมีการวางโครงสร้างพื้นฐานทั้งสนามบินทั้งระบบสื่อสารทั้งระบบสนับสนุนต่างๆเนี่ยต้องลงทุนอีกมากแล้วก็มันต้องใช้ขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงแล้วก็ขีดความสามารถในการใช้งานแล้วก็ปฏิบัติงานเนี่ยซึ่งถ้าจากคนที่ไม่เคยใช้เลยแล้วมาหัดใช้เนี่ยมันเรียนกันหลายปีกว่าจะมีความเชี่ยวชาญ
เป็นไปไม่ได้ อือฮะ
สามก็คือ ทั้งหมดเนี่ยกัมพูชาถ้าดูในกองทัพอากาศกัมพูชาเนี่ย เครื่องบินโจมตีสักลำยังไม่มีเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะฝึก
เจ เท็นก็ไม่มีใช่ไหมคะ
เอ่อไม่มีครับไม่มีเลยกัมพูชาจะมีแต่
ครับ
กัมพูชาจะมีแต่เฮลิคอปเตอร์แล้วตอนนี้ เพราะว่าเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินขับไล่หรือเครื่องบินโจมตีเนี่ยซึ่งซึ่งเคยมีเอ่อมันปลดประจำการไปแล้วมันก็เก่าใช้งานไม่ได้ดังนั้นเนี่ยขีดความสามารถของนักบินกัมพูชาเนี่ยจะไม่เคยปฏิบัติงานกับเครื่องบินแบบนี้เลยถ้าจะฝึกเนี่ยใช้เวลาหลายปี
อืม ค่ะ
แล้วกว่าจะอันนั้นคือฝึกแล้วก็บินเป็นอย่างเดียว บินเป็นไม่เท่ากับรบเป็นถ้าให้รบเป็นก็ใช้เวลาอีกหลายปี
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้ากัมพูชาดีดนิ้ววันนี้ก็ต้องการมีเครื่องบินรบสักหนึ่งฝูงเนี่ยกัมพูชาจะต้องใช้เวลาเกือบเกือบสิบปีในการสร้างขีดความสามารถ
ครับ
ลงเงินอีก ไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ดหมื่นล้านบาทซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยในสภาพปัจจุบันของกัมพูชานั้นข่าวนี้ไม่น่าเป็นความจริงครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ครับ
ได้ประเด็นครบถ้วนขอบพระคุณคุณอนันโยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณอนันโยก็เป็นแอดมินเพจไทยอาร์มฟอร์ส
น่ากลัวนะโดรนนะนะ แล้วก็โชคดีที่เขาไม่มีเครื่องบินขับไล่นะ
ค่ะ
<laughs> อีกนานอีกนานนะ
confirm กับคุณอนันโยในฐานะที่เป็นแม่บ้านทัพฟ้าจะขับเครื่องบินรบได้นี่ใช้เวลาเป็นสิบปี
ครับ ใช่แล้วใช้งบเยอะ
ไม่ใช่แค่วันสองวัน